เทาเทาโอ้ยสีเข้ากันเลยเนาะเทาเทาเนาะสีฟ้าเนาะ สีฟ้าเนาะเทาเทาเนาะสีฟ้าเนาะ โอ้ยบ่ได้อยากถ่ายเลยพี่น้องเอ้ยมันเปื้อนไหมสีถ่ายแต่ไม่เอาเลย แต่มันเปื้อนเลยพื้นพื้นโอ้โหบ่ได้ทำความสะอาดกำลังจะทำความสะอาด มันเลยยังเปื้อนอยู่ไหมโอ้โหปุ่ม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 สมสม อืม อันนี้อ้วนพ่อบ้าน พ่อบ้าน เฮ้ยเหลืองส้ม แพนด้า ดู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 นัวเนี่ยกันเลย ขอสอชอหลอกกันเลย เออ ส้ม ไอ้ปุ่มทำอะไร ปุ่มทำอะไรปุ่ม มาหนิงพ่อบ้านหนิงอ้วน อุ้ยมานี่เน็ต เอ้ย เอ้ยเท่า เอ้ย เอ้ยเนาะเนาะเนาะ มองนี่สะอาดอยู่ ทำแล้วเอ้ย มานี่เน็ตมานี่เน็ต มานี่เน็ต เอิญมานี่เน็ตเพราะว่าอีกข้างนึงไม่ค่อยเห็นพี่น้อง อีกข้างนึงไม่เห็นน้องมานี่เน็ตเนาะ เล่นตุ๊กตาแต่ อีกข้างนึงมองไม่เห็นครับ อีกข้างนึงมองไม่เห็นครับ เอิญมานี่เน็ตอ่ะ ซ้อม หน่ออยู่ทุกทิศเลยแมวอยู่ทุกทิศเลย อยู่ทุกทิศทุกมุมเลยพี่น้องเอ้ย ส้มส้มมีหลายโตส้มน้อยส้มใหญ่ส้มส้มส้ม ไผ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 ยางมา ไผยางมาแมว หามานี่เน็ต หามานี่เน็ต วันนี้น้องสิเฮ็ดกับข้าวให้กินน้องชายสิเฮ็ดกับข้าวให้กินสิเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง น้องชายสิเฮ็ดกับข้าวให้กินเพิ่นเฮ็ดแซ่บๆตัวบ่ได้ย่องบ่ได้ย่อง แต่ข่อยเฮ็ดบ่แซ่บส่ำน้องว่าซั่นว่า น้องมานี่เนี่ยเนาะโอ้โหเพิ่นมักหลายแท้แล้วตุ๊กตาสมเพิ่นน่ะ ตุ๊กตาหัวขอมจ้ะ ตุ๊กตาหัวขวมเลย ตุ๊กตาหัวขวมแล้ว คิดถึงจุงเบยหมดเลยเนี่ย หัวขวมเลยตุ๊กตา ตุ๊กตาหัวขวมด้วย <laughs> ผมมักเล่นตุ๊กตากันเนี่ยเหรอเนี่ย ตุ๊กตาหัวขุมอ่ะหัวขุม ฮะ แพนด้า แพนด้าแพนด้าก็หลายตัวหนึ่งสองสามด้าหนึ่งด้าสองด้าสามใช่ปะ ห้องให้นะ อ่า ทักทายผู้ชมด้วย เบิ่งแน่นะคะเบิ่งเบิ่งแน่เด้อครับเด้อว่าสิเบิ่งแน่นะครับสม รวม หมาเห่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยหมาเห่าเพิ่นเพิ่นก็ไล่หมาอยู่เนาะ แพนด้า บอกแล้วแพนด้ามีหลายด้ามีชื่ออยู่แต่ว่า จำชื่อบ่ได้ว่าซั่นเอิ้นแพนด้าอย่างเดียวทางนี้เอิ้นแพนด้าอย่างเดียว ด้าหนึ่งด้าสองด้าสาม บื้อ เวลากินข้าวเพิ่นเด้อ ด้าหนึ่งด้าสองด้าสามว่าไงเหลือง บ่ได้ถ่ายโดนแล้วถ่ายแน่นะ อิหยังนั่นนะ โอ้ มันบ่แม่นเปื้อนเด้พี่น้องมันเป็นปูน ปูนที่เทบ่บ่เรียบ ปูนที่เทบ่เรียบเด้อ เออมันหยัง <laughs> ไปไปล่าล่า